วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มื้อนี้น้องเบลมีแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์โกยมาฝากค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ชุดเต็มอาจารย์โกยกะยังคงความแม่นคือเก่าค่ะ เข้าบนล่างเลยนะคะ เข้าทั้ง 03 แล้วก็ 75 นะคะ 75 นี่เข้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะ เป็นตัวเน้นพร้อม ซึ่งคุณผู้ชมก็เรียกร้องว่าให้เอาชุดเต็มของอาจารย์โกยโลด เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะ 2-3 งวดหลุด เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ให้ชุดเต็ม เพิ่นให้เฉพาะชุดที่เพิ่นเด่นมาแล้วเก้าหางจั่งซี้ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ เอาชุดเต็มมาเลย 15 หาง 16 หาง เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปเลือกจะไปเบิ่งเอาดอก บางที่ที่คุณพ่อคัดมาเด่นมามันอาจจะบ่ออก มันอาจจะไปออกชุดรองที่เพิ่นบ่ได้เลือกมาให้นะคะคุณผู้ชม ก็เลยได้นำชุดเต็มมานำเสนอเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเบลจะพาไปฟังเสียงจากอาจารย์โกยพร้อมๆกันว่าจะมีตัวใดมาฝากเนาะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็จะมีแถมหวยลาวพัฒนาวันนี้มาฝากด้วยนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 21 กันยายนวันนี้นะคะ มาฝากคุณผู้ชม ผู้ใดมักตัวเลขนำอาจารย์โกยก็สามารถนำไปลงทุนนำได้เลยเด้อค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ก็มาอยู่ข้างนอกค่ะ อากาศร้อนค่ะ แดดแรงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เบิ่งฉากข้างหลังโลด แสงจ้านี่คือแดดเผาเลยค่ะคุณผู้ชม อ้าว บาดนี้น้องเบลจะพาไปฟังเสียงจากคุณพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่ามีตัวใดมาฝากบ้างเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ให้น้องเบลด้วยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
น้องเบลจ้า
ครับ ครับ
พ่อสะดวกบ่จ้า สะดวกมีเวลาคุยบ่ น้องเบลขอเวลา 10 นาทีนะจ้า
สะดวกอยู่ตอนนี้ เพราะว่าจักหน่อยหวยสิไปออมสิน
พอดีเนาะจ้ะพ่อเนาะ เวลานี้เนาะ แต่ว่ามีเสียงรบกวนไหมจ้ะพ่อ คนหลายบ่จ้า อยู่นั่น พ่อจำได้บ่ จำได้บ่งวดนี้ ถือมานำบ่พ่อ โบรชัวร์
โบรชัวร์ โบรชัวร์ ว่าโบรชัวร์ถือมาอยู่
โอ้ ถือโบรชัวร์มานำอยู่ติจ้า
ไว้มันได้หน่อยนั่งอยู่ข้างหน้านะ มันนั่งกันอยู่อย่างนี้ มันเสียงมันรบกวนอยู่นะ
อ๋อ นี่ก็คือเสียงจากอาจารย์โกยเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ ตามที่ว่าเลยเข้าบนล่างเนาะค่ะพ่อเนาะ ชุดเต็ม
ครับ ชุดเต็มมันเข้าอยู่ แต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่ซื้อ เพราะว่ามันหลุดมาสองงวดติดกัน ก็ได้ดูเบิ่งก่อน ฟังเบิ่งก่อน แม่น นี่เข้าหรือบ่เข้านะ มันงวดนี้มันเข้านะ
จ้า แม่นอยู่ ที่ผ่านๆมาพ่อบ่ได้ให้ชุดเต็ม พ่อตัดมาให้เหลือเก้าหาง บังเอิญมันไปเข้าแต่ชุด 16 หางเนาะพ่อเนาะ
ครับ ชุดนี้ก็หน่อยคือกันนะครับ
เอ้า คัด เอฟซีขอชุดเต็มคือเก่าไหมคะพ่อ
ชุดเต็มบ่
จ้า FC ขอชุดเต็ม16 15หางมาเลยเดี๋ยวเพิ่นไปตัดเอาดอกว่าซั่น
โอ้ยก็ว่าซื้อหลายว่านี่ปัญหามัน ซื้อหลายบ่ได้เงินว่าอยู่เลย
เฮาก็
อ้าวเพราะงั้นนี่ไหนได้เจ้านึง
เฮาก็เน้นขีดเส้นใต้คือเก่างวดก่อนพ่อก็ยังเน้นให้ถูก75แม่นบ่จ้า
โอ้ยเอาที่สองหางนี่นะมันยังไง เดี๋ยวนี้มาประมาณนี้ผมอันนี้มันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า10หางประมาณ10หางนี่แหละเขาจะเฮ็ดไว้
10 อันนี้
เจ้า 16หางจริงๆนี่บ่ครับ
แม่น FC เพิ่นก็ขอชุดเต็มคือเก่าแม่พ่อว่าพ่อบ่ต้องคัดให้ดอกเพียงแค่ขีดเส้นใต้เน้นไว้คืองวดก่อน
เอาที่ ครับเอาก็เอาเอาเอาโอเค
จ้า FC ก็
ตกลง
ผู้ที่ติดตามคุณพ่ออยู่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเลขคุณพ่อน่ะ16หางชุดเต็มน่ะบ่พลาดอยู่แล้ว
ครับก็ เอา ชุดเต็มก็จะให้นะแต่ว่าชุดนี่มันก็ที่มีหรอกครับ
จ้า
ครับ เอาแล้วเนาะพ่อใหญ่ก็ฟ้าอยู่ที่ไปร่วมดินอยู่
จ้าเริ่มเลยค่ะพ่ออาจารย์โกยชุดเต็มบนล่างนะคะ
25
25
24
24
26
26
20
20
35
35
36
36
34
34
30
30
75
75
76
76
74
74
70
70
85
85
86
86
80
80
15หางครับ
จ้าซ้ำเก่าซ้ำงวดก้อนนั่นล่ะบ่หลายดอกพ่อชุดเต็มเนาะ
ครับ
บานนี้ก็ให้พ่อขีดเส้นใต้ให้จ้าเด่นให้แน่จ้า
ขีดเส้นใต้ก็35
35
24
24
74
74
34
34
36
36
76
76
75ตัดที่ผมเนี่ยตัดเครื่องก็ถ้าบ่ออก75ผม
มันออกไปแล้วมันว่าพ่อ
30ก็ตัดเครื่องมาโดด <laughs> ให้มากระสอบให้มาเอานะ84ก็ตัดเครื่องให้ผมเลยครับตัดขีดตัดโดดนะ84ตัวหนึ่ง30 75
อ๋อ 84บ่มีดิเหรอพ่อพ่อบ่ได้ให้84มี84นำบ่
อ๋อ84ผมมาไหนให้ผมตัดไปในตัวเลยครับ
พ่อ
ครับ
ให้ตัดตัวใดเนี่ยก็จะพ่อว่าไม่30
75นี่ละครับมันออกไปแล้วเมื่อกี้นี่
7กับ 75เนาะ
ตัดไปโดด
น้องเบลกากบาท พ่อ
มันก็ ครับเดี๋ยวแต่ตัดแบบได้ก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันออกไปแล้วนะคันมาก็เอานะ FC ชอบก็เอานะครับ
แต่ว่ามันก็อยู่ในชุดเต็มคุณพ่อเนาะแต่ว่าบังเอิญว่างวดก่อนมันออกไปแล้วงวดนี้มันจะมาอีกบ่ มันแห่งมักออกตัวเก่าแต่ว่ากันมักกันเล่นได้เนาะพ่อเพราะว่ามันมีในชุดเต็มพ่ออยู่
ครับ ครับมันเคยเด็กน้อยได้เด็กน้อยเอาตัวเก่ามาออก
<laughs> พ่อเลขวิ่งตัวใดจ้ะพ่อเลขวิ่ง
มันเคย ได้วิ่งสามนะครับเด้อ
3ตัวเดียวเลยบ่จ้า
วิ่งสามตัวเดียวเด้อครับ
เลขเด่นจ้ะเลขเด่นพ่อ
2 3 7 8ครับเนี่ยเขียน
มี2มี3มี7มี8
ครับ
3ตัวได้ไปค่ะพ่อ
สามตัวไปโค้งสุดท้ายนะตัวนี้ก็
อ๋อ
วิเคราะห์ไปอีกก่อน
เอาเดี๋ยว
ใช่ไหม
คงสุดท้ายว่าจะตามอีกอยู่ด้วยค่ะพ่องวดนี้ถ้ามีเวลาเนาะ
ครับครับครับ
เพื่อได้3ตัว